ส้มตำหูกวางซอยละไมอุทิศนราธิวาสเตอพี่น้อง
มา มาเตอร์พี่น้องวันนี้ฝนก็มาโยที่ร้านส้มตำหูกวางนะคะ ซอยละไมอุทิศจังหวัดนราธิวาสวันนี้นะคะฝนจะพาพี่น้องมาเลกันนะคะ ว่าเมนูของเขาเนี่ยยังอีไรบ้างแล้วแต่ละเมนูเนี่ยจะแซ่บจะอีร้อยขนาดไหนไปกันเลยจ้า
สำหรับเมนูที่สั่งมาวันนี้
ยังลาบหมู
สันคอหมูย่างแล้วก็ไก่ย่างค่ะ
แล้ว
ก็ตามมาด้วยตำกึกโคงตัวง่ายจนว่าก็ตำปูมาสดๆแล้วก็แกงเห็ดของโปรดค่ะเมนูแรกที่ขอชิมเลยก็คือสันคอมอบหมายหน้าเทให้ฟองดูเลยค่ะ
ปู แล้ว แล้ว เม ขอ หนัก
ชิมตัวจริง ส่วนสายฝนเนี่ยก็ขอชิมแกงเห็ดของโปรดค่ะก็ตามด้วยกันเหนียวซ้ายกระติบเสร็จแล้วเนี่ยก็ขอชิมตำกึกโคงน้อยเลยว่าปรุงง่ายมากค่ะ
แล้ว บอก
ส่วนคนข้างๆก็ฟินไม่ไหวแลคลิปและยากมั่ง
ใคร พิกัด
ตามเน่เลยนะ
ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะกินแบบปนกับเพื่อนมั่งนะคะ ให้มากันได้ที่ร้านส้มตำหูกวางนะคะ เครถเข้ามาทางซอยละไม้นะคะ เคมาประมาณร้อยเมตรมั้งทุกคนก็คือจีถึงแล้วก็จะเห็นป้ายส้มตำร้านหูกวางสังเกตง่ายๆเลยว่าคนมากพี่น้องท่านไหนก็ตามมานะคะ มาเตอะพี่น้อง